เปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานนะคะ โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ ก็ประกาศกำไรออกมาในปี 2556 เนี่ย อยู่ที่ 414.38 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 23.35% year on year นะคะ ก็ต่ำกว่าที่คาดเล็กน้อยนะคะ โดยที่คาดไว้อยู่ที่ 421 ล้านบาทนะคะ ในโรงพยาบาล ขนาดเล็กเนี่ยก็ไม่มองว่าที่อยู่ รอบนอกนะคะ ก็มองว่าไม่ได้รับผลกระทบทางด้านการเมืองเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีของบริษัทนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตั้งแต่ที่เขาเริ่มทำ โรคหัวใจครบวงจรนะคะ ก็เป็นการเป็นเปิดศูนย์โรคหัวใจครบวงจรตั้งแต่quarter 1ปี 56 เนี่ยก็คือมีประโยชน์กับตัวบริษัทมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเงินสดที่เข้ามารักษาโรคหัวใจนะคะ กับลูกค้าของโครงการภาครัฐนะคะ ที่มีโรคเฉพาะทางเพิ่มเข้ามาตรงนี้จะทำให้กำไรของเขามีสัดส่วนที่ดีขึ้นค่อนข้างมากนะคะ ก็ใน quarter ในทั้งปีของปี 56 นี่ก็ gross margin อยู่ที่ 35.70% นะคะ ถึงแม้ว่าจะมองใกล้เคียงนะคะกับปีที่แล้ว แต่เนื่องจากว่าเขาก็มีการลงทุนเพิ่มขึ้น มีการขยายตัวโรงพยาบาลมากขึ้น รวมทั้งด้านบุคลากรเข้ามา ก็ทำให้ตัวทั้งด้าน cost แล้วก็ตัว SG&A เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ โดยรวมแล้วก็ net profit margin ก็สูงขึ้นนะคะอยู่ที่ 18.65%อันนี้เพราะว่ารายได้ที่ เพิ่มขึ้นเข้ามากว่าเกือบประมาณ 19.23%เนี่ยทำให้ตัว margin ก็ยังอยู่ในสัดส่วนที่สูงนะคะ ทั้งปีเนี่ยก็มีการประกาศจ่ายเงินปันผลนะคะ โดยที่เขาจ่ายไปแล้ว 2 งวดนะคะ อันนี้เป็นงวดที่ 3 นะคะอยู่ที่ 9 สตางค์นะคะ ขึ้น XD วันที่ 25 เมษายน 2557 จ่ายปันผล 22 พฤษภาคม 2557 นะคะ รวมทั้งปีนี้ของปี 57 เนี่ยเราก็มองการ growth ขึ้นอีกประมาณ 17.81% year on year เราปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะมองว่ารายได้ของเขามีสัดส่วนที่ดีขึ้น ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 12 บาท 10 สตางค์แนะนำซื้อนะคะ
CPALL นะครับผลประกอบการไตรมาส 4 นะครับรับผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็นเป็นพิเศษนะครับส่งผลให้ยอดขายเครื่องดื่มเย็นและไอศครีมนะครับที่มี Gross Profit Margin สูงนะครับ ไม่ดีมากนะครับโดย Same Store Sales Growth นะครับเพิ่มขึ้นเพียง 1.5% นะครับ ทางฝ่ายมองว่ามุมมองภาพธุรกิจไม่เปลี่ยนแปลงนะครับโดยในปีนี้นะครับ CPALL มีแผนเพิ่มสาขา 600 แห่งนะครับเปิด DC ที่สมุทรสาครในไตรมาส 2 นะครับรวมถึงรับรู้ Business Synergy กับ Makro ที่ชัดเจนขึ้น ค่ารายได้และกำไรเติบโตได้นะครับโดยการรวมงบแมคโครเต็มปีจะคิดเป็นสัดส่วนราว 33% ของรายได้รวมนะครับและ 24-25% ของกำไรรวม ประเด็นการ Refinance Bridging Loan นะครับได้ออกหุ้นกู้เงินบาทไปแล้ว 50,000 ล้านนะครับโดยเงินกู้ สกุล US ดอลลาร์นะครับที่เหลือได้ทำการ hedge ไปแล้วนะครับ 90% คาดว่าภายในกลางปี 57 นะครับจะทำการ refinance เงินกู้นะครับเป็นหุ้นกู้เงินบาทดอกเบี้ยคงที่อายุไม่น้อยกว่า 5 ปีนะครับซึ่งจะทำให้บริษัทหมดความเสี่ยงด้าน FX นะครับและความผันผวนดอกเบี้ย ยังแนะนำซื้อนะครับ โดยมอง CPALL เป็นหุ้น top pick ตัวหนึ่งในกลุ่ม commerce นะครับ ราคาพื้นฐานมีการปรับนะครับ อีกเล็กน้อยนะครับ ราคาก่อนปรับอยู่ที่ 55 บาท 75 สตางค์นะครับ MCOT นะครับกำไรสุทธิปี 56 นะครับ ออกมาที่ 1,527 ล้านนะครับ ลดลง 13.2%นะครับ ต่ำกว่าที่คาดไว้ 7.3%จากการดำเนินงานในไตรมาส 4 ที่อ่อนตัวลงนะครับ โดยไตรมาส 4 รายได้หดตัวลง 0.3% year on year นะครับ แต่ต้นทุนและค่าใช้จ่ายขายบริหารกลับปรับตัวขึ้นสวนทางกับรายได้นะครับที่ 12.6% และ 11.3% ตามลำดับ ประกาศจ่ายปันผลนะครับ1บาท11สตางค์นะครับ ของครึ่งปีหลังนะครับ XD วันที่ 10 เมษายนทั้งปีจ่ายที่2บาท11สตางค์นะครับ คิดเป็น Payout สูงถึง 95% ในเช้านี้จะมีการประชุมนักวิเคราะห์นะครับ ทางฝ่ายจะพิจารณาประมาณการอีกครั้งนะครับ หลังได้รับทราบข้อมูลนะครับ จากธุรกิจเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลที่ได้ใบอนุญาตจากกสทช.นะครับ เพื่อประเมินคำแนะนำใหม่ โออิชินะครับ แนวโน้มการดำเนินงานปี 57 คาดว่าจะกลับมาก้าวกระโดดอีกครั้งนะครับ จาก synergy ที่ทำร่วมกับ กันระหว่างบริษัทกลุ่มบริษัทในเครือไทยเบฟทั้งหมดนะครับ ซึ่งส่งผลดีต่อผลการดำเนินงานตั้งแต่ไตรมาส 4 เป็นต้นมา ทางฝ่ายปรับประมาณการผลดำเนินงานปี 57 ขึ้นนะครับ จากเดิมนะครับ ปรับยอดขายเพิ่มเป็น 14,052 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 15% year on year นะครับ คาดยอดขายจากกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มขยายตัว 15% year on year ปรับ margin เพิ่มจากเดิมนะครับ จากยอดขายกลุ่มเครื่องดื่มนะครับ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ปรับสัดส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารต่อยอดขายลงจากเดิมนะครับ ปรับประมาณการกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น 820 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 80% year on year จากการดำเนินงานที่เพิ่มฟื้นตัวนะครับ ทางฝ่ายปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อนะครับ ปรับราคาพื้นฐานเป็น 109 บาท 50 สตางค์ มิ้นท์นะครับ ผู้บริหารยังมั่นใจการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะครับ หลังปัญหาการชุมนุมคลี่คลายนะครับ ประกอบกับการกระจายธุรกิจสู่หลายภูมิภาคทั้งในและต่างประเทศนะครับ โดยรายได้จากธุรกิจ จากกรุงเทพนะครับในปี 56 นะครับ เป็นเพียง 14% ของรายได้ธุรกิจโรงแรม จึงยังคงเป้าหมายการเติบโตเดิมนะครับ โดยใน 5 ปีนะครับ ตั้งเป้า NPAT นะครับ มีอัตราการเติบโตแบบทบต้นเฉลี่ยนะครับ 15-20% ROAC นะครับ อย่างน้อย 16% นะครับ โดยจะขยายธุรกิจสู่ต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งธุรกิจอาหารและโรงแรม ด้วยนโยบาย Asset Light นะครับ ผ่านการลงทุนเองและการรับจ้างบริหารนะครับ รวมถึงการควบรวมกิจการที่น่าสนใจ ปี 57 นะครับ ยังคงเดินหน้าขยายโรงแรมใหม่ๆนะครับ ตามแผนนะครับ แบ่งเป็นโรงแรมที่ลงทุนเองนะครับ เพิ่มขึ้น 77 ห้องนะครับ โอ๊คนะครับ 311 ห้องนะครับ และรับบริหารเพิ่ม 610 ห้อง ทางฝ่ายยังคงประมาณการปี 57 ตามเดิมนะครับ คาดกำไรสุทธิที่ 4,527 ล้านนะครับ โต 10% นะครับ ราคาพื้นฐาน 30 บาทนะครับสำหรับมิ้นท์ แม็กนะครับประกาศผลประกอบการนะครับปี 56 นะครับใกล้เคียงที่ทางฝ่ายคาดนะครับโดยเพิ่มขึ้น 22% year on year นะครับอยู่ที่ 733 ล้านนะครับ เนื่องจากบริษัทมีรายได้จากการขายสินค้าเพิ่มขึ้น 16% year on year นะครับ อยู่ที่ 2,973 ล้านนะครับโดยได้รับอานิสงส์นะครับหลักมาจากการขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะครับ รวมทั้งสิ้น 113 แห่งนะครับ ถึงแม้ว่า Same Store Sales Growth นะครับของทั้งปี 56 จะติดลบเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 1.5% นะครับเนื่องจากการชะลอตัวของการบริโภคภายในประเทศ คณะกรรมการบริษัทนะครับอนุมัติจ่ายเงินปันผลงวดไตรมาส 4 นะครับอัตราหุ้นละ 23 สตางค์นะครับ ขึ้นเลขดีลที่ 6 พฤษภานะครับแล้วก็จะจ่ายในวันที่ 21 พฤษภา ทางฝ่ายมีมุมมองเชิงบวกนะครับต่อผลการดำเนินงานในอนาคตของบริษัทนะครับที่มีแผนการเติบโตอย่างชัดเจนนะครับ ทางการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับและการร่วมลงทุนธุรกิจที่มีไลฟ์สไตล์เดียวกัน เพื่อผลักดันการเติบโตของบริษัทมากยิ่งขึ้น คงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 19 บาท 10 สตางค์ โฮมโปรนะครับกำไรปี 56 อยู่ที่ 3,068 ล้านนะครับสูงกว่าที่คาดไว้นะครับ โดยกำไรไตรมาส 4 อยู่ที่ 927 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 29% Q on Q นะครับและ 7.5% Year on Year ผลประกอบการปี 56 ที่ดีขึ้นนะครับมาจากการเปิดสาขาโฮมโปรมากถึง 11 แห่งนะครับและมีเปิดเมกะโฮม 2 แห่ง ยอดขายเติบโต 16% นะครับและมี Same Store Sales Growth นะครับที่ 3.7% Gross Profit Margin ขยับขึ้นนะครับ สู่ 26.8% นะครับจากการเพิ่ม Product Mix และมีรายได้ค่าเช่านะครับ ภาพปี 57 ยังเห็นโอกาสเติบโตของธุรกิจนะครับตามการขยายตัวของสาขาเดิมนะครับแผนเปิดสาขาเพิ่มอีก 13 แห่งนะครับแล้วจะเปิดสาขาต่างประเทศแห่งแรกที่มาเลเซียในเดือนพฤศจิกาคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 14 บาท 30 คิวเฮาส์นะครับผู้บริหารยังกังวลปัจจัยการเมืองนะครับที่อาจยืดเยื้อและยังระวังต่อภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับ ทางบริษัทตั้งเป้าโอนและยอดจองเติบโตที่ 5% ทั้งนี้มีแผนเปิดโครงการใหม่เพิ่มขึ้น 26 โครงการนะครับ 22,000 ล้านบาทจากปีก่อน 18 โครงการนะครับ โดยล่าสุดนะครับยังไม่ได้เปิดโครงการใหม่เลยนะครับเพราะภาวะตลาดยังไม่เอื้อนะครับส่วนยอดจองล่าสุดนะครับ ของ 2 เดือนนะครับได้มา 1,900 ล้านบาทนะครับยัง ไม่โดดเด่นนะครับคิดเป็น 26% ของยอดจองนะครับ จาก backlog รอโอนปีนี้นะครับแค่ 4,800 ล้านบาทนะครับเทียบกับยอดโอนปีก่อนที่ 18,000 ล้านนะครับหากจะเติบโตเยียร์เยียยังต้องอาศัยการขายโครงการแนวราบนะครับ ในเบื้องต้นทางฝ่ายคาด ยอดโอนปีนี้ทรงตัวจากปี 56 นะครับโดยยอดโอนคอนโดปีนี้จะลดลง 19% นะครับที่ต้องหวังจากโครงการแนวราบ ปัจจัยเร่งด้าน growth ไม่มากนะครับ แต่ราคาหุ้นต่ำนะครับในเชิง PE เทียบกับช่วงในอดีตนะครับ จึงคงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่3.50 บาทนะครับ TKS นะครับกำไรปี 56 ออกมา ต่ำกว่าคาดนะครับ แต่ยังโตได้ 6.7% year on year นะครับที่ 234 ล้านนะครับ เนื่องจากรับรู้ ขาดทุนของ Synnex ในไตรมาส 4 นะครับที่ขาดทุน 18 ล้านบาท เนื่องจากการตั้งสำรองหนี้สงสัยนะครับราว 42 ล้านนะครับ หากดูเฉพาะธุรกิจโรงพิมพ์ที่เป็นธุรกิจหลักนะครับ โตได้อย่างโดดเด่นนะครับ รายได้โต 21.6% ที่ 1,460 ล้านนะครับ โดยกำไรโตขึ้นถึง 117% year on year นะครับ ช่วยให้กำไรยังโตได้ year on year นะครับแม้ส่วนแบ่งกำไรจาก Synnex ลดลง 42% ประกาศจ่ายปันผล 40 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ และหุ้นปันผล 10 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นปันผลนะครับ XD วันที่ 28 มีนานะครับ โดยให้ยิวจากปันผลสูงที่ 8% อิงราคาที่ 6.25 บาทนะครับ ปรับลดราคาพื้นฐานปี 57 ก่อน XD นะครับที่ 7.90 บาทนะครับ โดยปัญหาการเมืองยัง ปัจจุบันยังส่งผลกระทบจำกัดต่อบริษัทนะครับแต่เนื่องจากหุ้นมีสภาพคล่องในการซื้อขายต่ำนะครับ และราคาหุ้นยังขึ้นน้อยกว่าปันผลนะครับ แนะนำซื้อลงทุนนะครับสำหรับ TKS ต่อที่ Work นะครับ ราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากวันที่ 20 กุมภานะครับ ที่ 22.60 บาทมาที่ 27 บาทในวันนี้นะครับ ปรับตัวขึ้นถึง 7%โดยคงไม่เห็นปัจจัยบวกเข้ามาสนับสนุนนะครับ โดยในไตรมาส 4 ผลประกอบการยังมีแนวโน้มที่ไม่ดีนัก โดยยังมีค่าใช้จ่ายโบนัสพนักงานที่เข้ามาในช่วงไตรมาส 4 นะครับ อีกทั้งมีค่าตัดจำหน่ายลิขสิทธิ์ที่ซื้อมาเพื่อเตรียมทำทีวีดิจิตอลนะครับ ที่จะทำให้มีค่าใช้จ่ายที่สูง ปัจจุบันรายการของ Work นะครับ ทางฟรีทีวีมี 16 รายการนะครับ ลดลงจากปีก่อนที่ 17 รายการ โดยมีการทำรายการใหม่แทนที่รายการเดิมนะครับ ส่วนทีวีดิจิตอลยังคงหวังผลกำไรในปีแรกยากนะครับ จากการแข่งขันที่สูงขึ้นจากจำนวนช่องที่มีเพิ่มมากขึ้น Work จะมีการประชุมนักวิเคราะห์ในวันที่ 4 มีนานะครับ ซึ่งจะนำข้อมูลมาพิจารณาปรับคาดการณ์อีกครั้งนะครับ ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมา 19% นับจาก 20 กุมภาพันธ์จึงมองไม่สมเหตุสมผลนะครับ ให้ระมัดระวังในการเข้าลงทุน BEC นะครับ ประกาศกำไรปี 56 นะครับ ที่ 5,590 ล้านนะครับ โตขึ้น 16% year on year ดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับ แม้รายได้จะออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้นะครับ แต่ควบคุมต้นทุนและค่าใช้จ่ายขายบริหารได้ดีกว่าที่คาดเช่นกัน จากกำไรที่ออกมาใกล้เคียงที่คาดไว้นะครับ คาดปันผลจ่ายครึ่งปีหลังจะอยู่ที่ 1.55 บาทนะครับ โดยทางฝ่ายมีแผนจะปรับประมาณการรวมถึงคำแนะนำนะครับ หลังการประชุม นักวิเคราะห์ในเช้านี้นะครับ ต่อที่ TK นะครับกำไรสุทธิไตรมาส 4 นะครับ อยู่ที่เพียง 50.6 ล้านนะครับ ปรับลดลง 26.4% Q on Q นะครับ และ 75% Year on Year นะครับ โดยสำรองไตรมาส 4 นะครับ ยังพุ่งขึ้นมาที่ 342 ล้านนะครับ นับว่าสูงสุดของปีนะครับ กำไรงวดปี 56 นะครับ อยู่ที่ 428 ล้านนะครับ ต่ำกว่าที่คาดนะครับ โดยรายได้เติบโต 6% นะครับ รายได้เช่าซื้อเพิ่มขึ้น 12% นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ Cost to Income ขยับขึ้นจาก 77.9 นะครับ ในปี 55 นะครับ มาที่ 88.7 นะครับ SG&A เพิ่มขึ้น 19.6% นะครับ สำรองเพิ่มขึ้น 24% และมีภาระดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นนะครับ 14.6% สิ้นเดือนธันวาคมปี 56 นะครับ มี NPL อยู่ที่ 4.4% นะครับ ผู้บริหารคาดสินเชื่อในช่วงครึ่งปีแรกของปี 57 นะครับ ยังชะลอนะครับ บนสมมติฐานความขัดแย้งทางการเมืองยังคงมีอยู่นะครับสำหรับทั้งปีค่าสินเชื่อทรงตัวนะครับ ผู้บริหารเผยว่าในปี 56 นะครับ ยอดขายรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยมีจำนวน 2 ล้านคันนะครับ ลดลง 6% นะครับ year on year ตอนนี้ความต้องการได้ปรับลงตั้งแต่ไตรมาส 2 ปี 56 เป็นต้นมานะครับ ตามการส่งออกที่ชะลอลง และต่อเนื่องด้วยการขาดมาตรการกระตุ้นเพิ่มจากภาครัฐนะครับ สำหรับปี 57 นะครับ ประมาณการยอดขายอยู่ที่ 1.85 ล้านคันนะครับ ลดลงอีก 7.7% จากปัญหาการเมืองที่ยืดเยื้อนะครับ ทางฝ่ายประมาณการปี 57 ลดลงอีกนะครับ จากล่าสุดที่ 499.8 ล้านนะครับ ลงมาที่ 423.7 ล้านนะครับ ลดลง 1.2% year on year เพื่อสะท้อนผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซานะครับ ต่อความต้องการรถจักรยานยนต์ และความสามารถในการผ่อนชำระของลูกค้าที่อาจแย่กว่าเดิมนะครับ ปันผลปี 56 นะครับ ที่ 43 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ โดยจะขึ้น XD วันที่ 5 มีนานะครับ แล้วจ่าย 15 พฤษภานะครับ ปรับราคาพื้นฐานปี 57 มาที่ 8.65 บาทนะครับ จากเดิมที่ 10.2 บาทนะครับ แนะนำเพียงถือนะครับ รับปันผลนะครับ แต่ให้ระวังหลัง XD นะครับ เนื่องจากการจ่ายปันผลปีละครั้งนะครับทำให้คาดอาจเห็นแรงเทขายหุ้นจากแนวโน้มที่ยังอ่อนแอนะครับ การบินไทยนะครับ ปี 56 ขาดทุนสุทธินะครับ 12,047 ล้านนะครับ จากปีก่อนกำไรที่ 6,229 ล้านนะครับ และขาดทุนต่ำกว่าคาดนะครับ 11.5% จากเงินชดเชยน้ำท่วมและภาษีคืนมากกว่าคาด และได้รวมนะครับ ใกล้เคียงคาดนะครับ ลดลง 1.4% year on year นะครับ ที่ 26,366 ล้านนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากไม่ได้รวมงบนกนะครับ หลังเข้าจดทะเบียนนะครับ และรายได้ค่าระวางที่ยังชะลอตัว โดย Cabin Factor อยู่นะครับ อยู่ที่ 74.1% ต้นทุนนะครับเพิ่มขึ้น 2% นะครับเป็นไปตามคาดนะครับจากค่าใช้จ่ายดำเนินงานอื่นค่าซ่อมแซมและค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับนักบินและลูกเรือนะครับเพิ่มขึ้น 16% นะครับหากไม่นับรวมรายการ พิเศษต่างๆนะครับจะขาดทุนอยู่ที่ 4,882 ล้านนะครับจากปีก่อนที่มีกำไรนะครับ 2,203 ล้านบาทนะครับ จากเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงนะครับและประกาศใช้พรกฉุกเฉินนะครับและภาวะเศรษฐกิจไทยชะลอตัวนะครับ ยังทำให้ Cabin Factor นะครับรวมถึงรายได้ผู้โดยสารเฉลี่ยต่อหน่วยยังมีทิศทางที่อ่อนตัวลงนะครับเทียบ year on year ประกอบกับค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะครับจะส่งผลให้ยังต้องมีการบันทึกขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ จึงทำให้ High Season ในช่วงไตรมาส 1 ปี 57 นะครับคาดว่าจะยังคงขาดทุนอยู่ ไตรมาส 2 นะครับปกติเป็น Low Season นะครับซึ่งมันจะมีผลประกอบการขาดทุนนะครับรวมไปถึงไตรมาส 3 จึงทำให้ภาพ 3 ไตรมาสแรกของปี 57 ยังขาดทุนต่อเนื่องนะครับ ราคาหุ้นได้ปรับตัวลงมาระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ยังสูงกว่าราคาพื้นฐานที่มองไว้ 11.60 บาทนะครับ แนะนำทยอยขายนะครับสำหรับการบินไทย
ศุภาลัยนะครับก็กำไร Q4 ออกมาดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับเราทำ 1,700 ออกมา 1,700 1,700 1.75 พันล้านนะครับประมาณการ 1.7 พันล้านนะครับก็หลักๆก็มาจาก margin แหละครับยอดโอนก็อาจจะดีกว่าคาดนิดหน่อยนะครับดูจาก backlog ปีนี้นะครับยกมาโอนปีนี้ 15,000 นะครับปีที่แล้วยอดโอน 12,000 สบายๆครับปีนี้ไม่ต้องทำอะไร ก็มียอดโอนที่เติบโตแล้วนะครับแต่ถ้าคำนึงถึงการขายบ้านนะครับซึ่ง ในช่วงเดือนแรกก็ยังขายได้สักประมาณ 700-800 นะครับก็ยังน่าจะไปได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดโอนปีนี้ก็ยังน่าจะเติบโตจาก backlog ขึ้นไปได้อีกนะครับซึ่งเรามองว่าจะเติบโตไปที่ 19,000 ล้านนะครับซึ่งจะเติบโตค่อนข้างสูงนะครับ 57% กำไรจะเติบโต 39% นะครับในความแน่นอนของยอดโอนเนี่ยทำให้ศุภาลัยเนี่ยน่าจะเป็นหุ้นที่มีความโดดเด่นในเรื่องการเติบโตมากที่สุดนะครับในกลุ่ม นะครับขณะที่คนอื่นเนี่ยก็ไม่มีใครที่มี backlog ที่สูงกว่ายอดโอนปีก่อนแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง growth นี่ค่อนข้างแน่นอนนะครับ PE ยังต่ำอยู่ 6 เท่ากว่าๆ yield 6% ยังแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน24 บาท 24 บาท 40 สตางค์นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ